สวัสดีค่ะ Scorpio Tarot ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวมังกรนะคะ แม่หมอเปิดไพ่ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครึ่งปักหลังเดือนกันยายนเนี่ย ชาวมังกรเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ Three of Cups นะคะ Eight of Swords นะคะ The Empress นะคะ Justice แล้วก็ไพ่พิเศษนะคะที่แม่หมอเปิดให้นะคะ ธรรมดาแม่หมอเปิด 4 ใบ อันนี้เป็นใบที่ 5 นะคะ King of Swords นะคะ ดูแล้วเหมือนชาวมังกรเหนื่อยเนาะที่ผ่านมาอะไรเงี้ย อุปสรรคมันเยอะจังเลย ถึงแม้ว่าตัวคุณเองตอนนี้มันจะดี เรียกว่าดีกรีของความสบายเนี่ยมันมีมากขึ้นในช่วงครึ่งปักหลังละกันนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมหรือต้นกันยายนแม่หมอก็ยังมองว่าคุณมีความเหนื่อย เหนื่อยกับอะไรไม่รู้ล่ะ แต่แบบอาจจะเหนื่อยกับงานหรือเปล่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเอาเรื่องข้อดีก่อนนะคะ แม่หมอมองว่าดวงของคุณเนี่ยกำลังจะดีขึ้นแล้ว อาจจะต้องพ้นช่วงกันยาไปก่อนนะคะ ดวงของคุณเนี่ยน่าจะดีขึ้นแล้ว ถ้าใครเนี่ยที่คาดหวังที่จะเปิดธุรกิจเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทำได้ในธุรกิจอาหารเครื่องดื่มนะคะ เป็นเกี่ยวกับปัจจัย4เนาะ แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับธัญพืชนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงามนะคะ เกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางความสวยงามทั้งหลายนะคะ แม่หมอยังมองว่ายังสามารถทำได้แต่เงินมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ชาวมังกร เพราะว่าคุณเห็น 5 ใบไหมคะ ไพ่เงินมันไม่ขึ้นเลยนะคะ ถ้าสามารถหมายถึงว่ายังต่อยอดสามารถถ้าคิดจะริเริ่มทำแต่แม่หมอมองว่าถ้าคุณอยากจะทำคุณทำได้ แต่เงินมันอาจจะไม่ค่อยดี แต่ถ้าคุณสามารถ extend postpone ไปก่อนนะคะ อยากให้รอจน ตุลายังไม่รู้ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าต้องจับอีกทีหนึ่งแม่หมอมองว่าปีหน้าดีกว่านะคะ ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้อาจจะสักสิ้นปีดูอีกทีหนึ่งคือคุณสามารถ plan นะคะทำ feasibility study คุณสามารถทำ plan ดูว่าถ้าลงทุนไปเท่าไหร่นะคุณจะ break even เมื่อไหร่นะคะคุณสามารถเตรียมแผนในการทำธุรกิจนั้นๆที่คุณคิดวาดแผนเอาไว้ว่าจะทำเนี่ยคุณคิดไว้ก่อนได้ แต่คุณยังไม่ต้องลงมือทำเพราะว่าคุณทำแล้วคุณจะเจอดาบคู่ด้วยนะคะ อนาคตเนี่ยมันจะมีอุปสรรคปัญหาแน่นอน แต่ว่าชาวราศีมังกรด้วย nature เนี่ยเขาเป็นคนอึดนะคะ เรียกว่าอึดใกล้เคียงกับราศีพฤษภเลย แล้วก็เป็นคนหัวดีเนาะส่วนใหญ่จะอยู่ในเรียกว่า top 10 ของบริษัท คือจะอยู่ในตำแหน่งใหญ่ๆ ในบริษัทนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ตำแหน่งใหญ่ๆเองเนี่ยก็เป็นคนหัวดีนะคะ มีความอดทนสูงกว่าราศีอื่นๆ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่าถ้าคุณเนี่ยมีความดื้อ คือคุณอยากจะทำนะคุณก็ทำไปเลยไม่เป็นไรนะคะ แต่เงินต้องเตือนไว้ก่อนว่าเงินมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณ expect สมมติคุณคาดหวังไว้เดือนละแสนเดือนละล้าน มันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณคาดหวัง มันอาจจะลดลงมาเหลือ 50,000 60,000 ประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้พูดถึงคนทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ เพราะว่าถ้าคนทำงานธุรกิจทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ได้รับเงินเดือนอยู่แล้วตรงนี้ไม่เกี่ยว แต่ว่าผู้ที่ทำงานประจำเองเนี่ย ความเหนื่อยความอึดมันต้องมีนะคะแต่สำหรับชาวมังกรแม่หมอก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะคุณก็อึดก็ทนอดทนอยู่แล้วนะคะปัญหาอุปสรรคมันเยอะเนาะอาจจะเจอลูกค้าหินยากๆปิดงานไม่ได้ปิดงานยากอะไรประมาณอย่างนี้คล้ายๆแบบนี้นะคะแม่หมอขอเตือนนิดนึงนะคะชาวราศีมังกรครึ่งปักหลังของเดือนกันยายนถ้าเป็นไปได้แม่หมออยากให้ไปทำสังฆทานนะคะแม่ขอเปิดไพ่แล้วแม่หมอมองเห็นบางอย่างที่แม่หมอพูดไม่ได้นะคะคุณมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะอาจจะมาด้วยเรื่องสุขภาพก็ได้นะคะยังไงก็ตามเรื่องแรกนะคะชาวราศีมังกรต้องระวังอุบัติเหตุนะคะคุณต้องระวังอุบัติเหตุไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะคะเลือดตกยางออกรถยนต์นะคะอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะหรือว่าความเจ็บป่วยที่คุณหาสาเหตุไม่ได้นะคะแม่หมอบอกคุณเลยมันมาจากกรรมของคุณนะคะอาจจะทำมาตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วบางทีคุณป่วยเป็นโรคแปลกๆนะคะทำไมฉันต้องเป็นโรคแบบนี้ด้วยแม่หมอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรนะคะบางทีคุณหาสาเหตุไม่เจอหรอกเพราะมันเป็นโรคกรรมนะคะเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขามาหาแม่หมอดูไปแม่หมอขนลุกนะคะคือตัวแม่หมอเองเนี่ยแม่หมอเป็นคนมีเซนส์ด้านอย่างนี้นะคะดวงเนี่ยแม่หมอแต่ละคนเนี่ยจะบอกว่ามีความสามารถญาณพิเศษแต่ละคนมีความแตกต่างกันไปแม่หมอก็จะเห็นบางอย่างที่อาจจะคนอื่นไม่เห็นนะคะหรือคนอื่นก็อาจจะเปิดแม่นหรือว่ามีความพิเศษในบางอย่างของเขานะคะแต่เนี่ยแม่หมอขอเตือนไว้ก่อนนะคะยังไงอยากให้ชาวมังกรมันเรียกว่าชาวมังกรทั่วประเทศมีเป็นล้านคนอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเรื่องแรกคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพของคุณ2คุณต้องระวังอุบัติเหตุถ้าเป็นไปได้การทำบุญที่ดีที่สุดก็คือสวดมนต์แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแห่งอุบัติเหตุและโรคประจำตัวของคุณนะคะคุณอาจจะเป็นโรคเก่าๆที่ไม่เป็นมานานและกลับมาหรือเป็นโรคอะไรที่คุณบอกใครไม่ได้เลยเป็นโรคสาเหตุแบบหาสาเหตุไม่ได้แบบไม่อยากให้ใครรู้อย่างนี้นะคะแม่หมอสามารถพูดได้เลยเป็นโรคกรรมโรคเวรโรคกรรมที่คุณทำมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคะยังไงเนี่ยลองไปทำสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรตรงเนี้ยที่เขามาหาคุณวันเนี้ยไปนะคะชีวิตคุณเผื่อจะได้ดีขึ้นนะคะลองทำดูนะคะชาวราศีมังกรทุกคนแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ